สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้าฝากถามว่า เราจะเขียนหลังคาจั่วที่มันซ้อนกันสองชั้นเนี่ยเราจะเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า วิธีการเขียนเขียน แบบไหนนะครับอ่าอย่างแรกเดี๋ยวผมจะสร้างแปลนมาก่อนนะครับ แปลนผมก็กำหนดเองคร่าวๆสักสี่คูณสี่คูณเจ็ดแล้วกันนะครับสี่คูณหกดีกว่าอ่า enter นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเป็นสักสามเมตร อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ make group ไว้นะครับ ทีนี้ให้เรานะครับใช้ ขยับนิดนึงนะครับอ่า ให้เราเนี่ยใช้คำสั่ง protector นะครับ ตัวนี้ เอามาแปะไว้ตรงระนาบตรงนี้ก่อน แล้วก็ดูว่ามันขึ้นแกนอะไร ของผมมันขึ้นแกนเขียวใช่ไหมฮะ กดหัวลูกศรด้านซ้ายให้มันล็อกไว้เลยนะครับ ทีนี้พอมันล็อกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาคลิกที่มุมตรงนี้เป็นหนึ่งครั้งนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บและไต่เส้นมาตรงนี้นะครับ แล้วคลิกไปอีกครั้งหนึ่ง อ่า แล้วดึงขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันจะเกิดลักษณะเป็น grid line ขึ้นมานะครับ ให้เราพิมพ์องศาไปเลยนะครับ ตรงนี้สัก ยี่สิบเจ็ด enter นะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ทำเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเจ็ด อ่า แล้วเราก็ปิดระนาบตรงนี้ ใช้ลายไต่ตาม grid line นะครับ แล้วก็ปิดให้มันเกิดระนาบนะครับ แล้วก็ grid line เราไม่ได้ใช้เราลบออกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะ select สองเส้น โดยการกดชิปไว้นะครับ อ่ากดชิปค้างไว้แล้วก็ไปคลิกสองเส้นนะครับ มันจะเลือกเส้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เรา offset จุดหนึ่งห้านะครับ เห็นไหมฮะ มันจะ offset เฉพาะเส้นที่เราเลือกนะครับ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก อ่า ผมกดดับเบิลคลิกตรงระนาบนี้ คลิกขวา make group ไว้นะครับ ผมจะได้หลังคาและจั่วนะครับ ทีนี้ผมใช้วิธีคือก๊อปเลยครับ จับตรงนี้ ก๊อปลงมาข้างล่างนี่ เห็นไหมฮะ อ่า ให้มันมีช่องว่างนิดนึงตรงนี้สักจุดศูนย์ห้า เรียบร้อยครับ เราก็จะได้หลังคาอย่างนี้ละนะครับ ที่เหลือเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็ไปดึง อ่า เห็นไหมฮะ ดับเบิลคลิกออกมา ตรงนี้สัก สองเมตร เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ผมสร้างพื้นก่อน พื้นตรงนี้ อ่าโอเคแล้วก็จุด นี่นะครับ make group ไว้นะครับ เรียบร้อยละเห็นไหมฮะเราก็จะได้หลังคาจั่วที่มันซ้อนกันนะครับที่เหลือเราก็ใส่รายละเอียดให้มันนะครับเดี๋ยวผมก็จะผมทำระยะชายคายื่นออกมาสักเมตรหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ push and pull หนึ่งเมตรนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จละนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้อ่ะ โอเคเดี๋ยว ผม select สองเส้นนี้เหมือนเดิมนะครับกด shift อ่าแล้ว offset นะครับ จุด ห้านะครับ นี่ อ่านะครับให้มันดูมีมิตินะครับ นี่ แล้วก็ ผมก็เขียนประมาณนี้คร่าวๆไว้นะครับอ่าที่เหลือ นะครับเราก็ค่อยๆแต่งเอานะครับ select กด shift ไว้ offset นะครับ อ่าแล้วก็ นี่นะครับ ตีเส้นตรงนี้ อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตีตรงนี้นิดนึง จะเห็นว่าผมจะใช้คำสั่งลายเขียนตามรูปทรงนะครับรูปทรงที่มันมีให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็เขียนตามนี้ได้เลยนะครับ ข้อแม้คือเขียนปุ๊บทำให้มันเป็นเส้นปิดให้ได้นะครับ อ่าโอเค ลบออกครับไม่ได้ใช้ อ่าโอเค เสร็จแล้วครับแล้วก็ ปิด เมคกรุ๊ปไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับเสร็จละนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับที่เหลือเราก็ หา กระเบื้องมาใส่นะครับทำให้มันดู มีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแต่หลักๆเบื้องต้นเนี่ย ประมาณนี้นะครับวิธีการเขียนจั่วนะครับผมก็หวังว่าขั้นตอนนี้อาจจะ มีประโยชน์นะครับลองฝึกใช้งานกันดูนะครับขอบคุณครับ